ซ้อมเช้า กัปตัน
ความรู้สึกที่ได้รับเลือกให้เป็นกัปตัน
ก็ภูมิใจครับที่ได้รับเลือกจากโค้ชแล้วก็ ทุกคนนะครับให้เป็นกัปตันทีม แต่ก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปตามสื่อต่างๆนะครับ ก็ทุกคนในทีมก็คือกัปตันครับ สามารถคุยกันได้บอกกันได้ครับ แนะนำกันได้ครับ
คิดว่าอิชิอิเห็นอะไรในตัวเราถึงได้รับเลือกในตำแหน่งนี้
สำหรับตัวผมก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันส่วนตัวครับว่าทำไมถึงแบบโค้ชเลือกเราเป็นกัปตันครับ แต่แบบ หน้าผมด้วยมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมก็เล่นมาเยอะเหมือนกันครับทีมชาติแล้วก็ ติดมาตลอดแบบเล่นทุกรายการไม่ว่าจะเป็น FIFA Day อุ่นเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยครับก็มีชื่อติดในทีมตลอดแล้วก็เล่นมาต่อเนื่องครับผมคิดว่าน่าจะด้วยประสบการณ์หรืออะไรเงี้ยครับ
คิดว่าเป็นผลดีอย่างไรบ้างในการแข่งขันครั้งนี้
ก็ดีครับผมว่าเพราะว่ามีผู้เล่นใหม่ๆแล้วก็มีน้องๆที่ขึ้นมาจาก ชุด U23 แล้วก็น้องๆหลายๆคนที่ขึ้นมาก็เก่งอยู่แล้วมีคุณภาพอยู่แล้วครับซึ่งตอนนี้มันอย่างในแมตช์ทีมชาติเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่นี้มันก็ยังมีทัวร์นาเมนต์อีกหลายๆทัวร์นาเมนต์ครับซึ่งเรียกน้องๆหน้าใหม่มารวมถึงแบบน้องๆที่อายุยังน้อยอยู่ขึ้นมาครับก็จะทำให้เขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็จะพัฒนาตัวเองรวมไปถึงพัฒนาทีมฟุตบอลทีมชาติของเราเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นในอนาคตครับ
ฝากถึงแฟนบอลครับ
ก็แมตช์ที่จะถึงนี้นะครับวันที่ 7 เจอกับรัสเซียครับแล้วก็วันที่ 10 เจอกับเวียดนามครับก็ ฝากแฟนบอลทุกคนครับเป็นกำลังใจให้พวกเราครับพวกเราแล้วก็ทุกๆคนครับจะทำให้เต็มที่ดีที่สุดครับแล้วก็จะหวังว่า ผลลัพธ์ที่เราคาดหวังเอาไว้ก็จะเป็นตามที่เราต้องการครับ
ครับ